ครับสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมวันวิสาทองรัตน์นะครับเป็นบรรณารักษ์ประจำห้องสมุดประชาชนอำเภอพรหมพิรามนะครับวันนี้เราก็จะพานักเรียนและทุกท่านนะครับมาพบกับแหล่งเรียนรู้อีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่เราใช้ในการค้นหาข้อมูลนะครับก็คือการค้นหาข้อมูลจาก อินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งรูปแบบการค้นหานะครับก็จะมีเบราว์เซอร์นะครับมีหลาย รูปแบบด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นของ Opera เป็นของ Chrome หรือเป็นของ Mozilla Firefox นะครับเป็นต้น นี้เวลาที่นักศึกษาค้นนะครับหลายๆท่านอาจจะชินกับการที่ค้นหาจากโทรศัพท์แล้วด้วยวิธีการพิมพ์หรือใช้วิธีการพูดผ่านไมค์จากโทรศัพท์นะครับนี่ในรูปแบบของการค้น จาก คอมพิวเตอร์นะครับอาจจะมีความยุ่งยากสักนิดนึงสำหรับท่านที่อาจจะไม่คุ้นเคยนะครับซึ่งคำที่เราจะใช้ค้นนะครับอย่างเช่นว่านักศึกษาจะหา วิชาสังคมศึกษาของกศนนะครับก็พิมพ์เข้าไปนะครับว่าเป็น สังคมศึกษาของกศนนะครับมันก็จะมีเนื้อหา ที่เราต้องการนะครับเช่นเราต้องการ สังคมศึกษา ของ หมอต้นนะครับ นักศึกษาจะเห็นว่า มันจะมีเนื้อหาต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้เราก็เลือก ตามที่เราคิดว่าใช่นะครับ อันนี้ครับตัวอย่างในการสืบค้นเราก็จะพบ หนังสือที่เราต้องการเป็นต้นนะครับ อีกส่วนหนึ่งคือการค้นหา ข้อมูลหรือหนังสือต่างๆในห้องสมุดอื่นๆนะครับในกศนของ ของเรานะครับก็จะมีแหล่งเชื่อมโยงนะครับ เป็นแหล่งระบบ เชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้นะครับซึ่งจะมีข้อมูลในเรื่องของหนังสือต่างๆนะครับแล้วก็จะมีจำนวนห้องสมุดต่างๆนะครับอย่างห้องสมุดเฉลิมราชกุมารีห้องสมุดจังหวัดแล้วก็ห้องสมุดอำเภอนะครับ ซึ่ง จำนวน ห้องสมุดนะครับเราก็สามารถสืบค้นหนังสือที่เราสนใจนะครับจาก ที่ต่างๆนะครับอันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับ ในการสืบค้นนะครับมันอาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับถ้าเราอ่ะใช้คำค้นที่ไม่ที่กว้างเกินไปนะครับพิมพ์มากจนเกินไปก็จะทำให้การสืบค้นของข้อมูลเราไม่ตรงตามความต้องการนะครับแต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือเวลาที่เราค้น พบข้อมูลแล้วนะครับก็ขอให้พวกเรา เลื่อนดูข้อมูลหลายๆเว็บไซต์นะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์สูงสุด ในการค้นหานะครับแล้วก็ถูกต้องตรงตามความต้องการของเรานะครับครับก็ขอจบการนำเสนอ การสืบค้นด้วยอินเทอร์เน็ตเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ